เหล็ก เอช พี เก้า นะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทงนะคะฉลุรังผึ้ง นะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่สองนะคะเหล็ก เอช พี เก้า นะเป็นงานขัดขาวนะคะร่องเลือดหนึ่งนะคะทำสันหยักข้างบนนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้งนะคะฟูลแทงนะคะด้ามประกบนะคะเล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่สามเล่มที่สามเล่มนี้จะเป็นเหล็กแหนบทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทงนะคะประกบนะคะด้ามไม้ประกบด้ามประกบนะคะ ฉลุรังผึ้ง นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบสอง ว่าสิบบอกความยาวยาวมัน <laughs> นะอ่ะว้าวไปเลย สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง นั้นสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่หกมิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนะคะรวมส่ง นะคะ เล่มที่สี่นะคะแลมโบ้นะคะ เหล็กแหนบนะคะด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทงนะคะด้ามประกบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะคะความกว้าง สองจุดหก สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่ห้า เล่มนี้จะทำลายใบมีดนะคะ แลมโบ้เหมือนกันนะคะปลายตัดนะคะ ด้ามไม้พยุง ฟูลแทงนะคะประกบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะความกว้าง สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ เล่มที่หก น้องเน็ตนะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะงานตีร้อนนะคะสันหยัก นะคะด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแท้งนะคะประกบ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่เก้า เก้าจุดสองนิ้วนะคะความกว้าง สองจุดสอง สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง ขัดขาวนะคะ เล่มที่เจ็ด ทำลายใบมีดนะคะด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้ง ฟูลแท้งนะคะประกบ นะ เดี๋ยวไป มีนาลุกอย่าเล่นอันนี้ เอาเบาเอาเนี่ย ช้างน้อยมีปากล่าเดี๋ยว ช้างน้อยมีอะไรใส่ลูก มานอนไปแล้ว นะ ทำลายใบมีดนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้า เจ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ห้ามิล ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ เก้าร้อยบาทถ้วนนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียว มามา เล่มที่แปดนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ร่องเลือดหนึ่งนะคะ สันหยัก ฟูลแท้งนะคะด้ามไม้ประกบนะคะด้ามประกบด้ามมาประกบมีนาลูก โอ้ย ชื่อด้าเดี๋ยวเดี๋ยวช้างน้อยพี่ โอ้ยช้างน้อยพี่นายอยู่นี่หรอกอ่ะ ไป นะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ แปดร้อยบาทถ้วน แปดร้อยบาทถ้วนนะคะ รวมส่ง เล่มที่เก้า เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะ ด้ามประกบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ ด้ามยาว สี่จุดหก นิ้วนะคะ เป็นงาน handmade ทั้งหมดนะลูกค้า ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไป แปดร้อย บาทถ้วน เล่มที่สิบ ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้งนะคะ full tang นะคะ ด้ามประกบ เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ ก็คือเหล็กแหนบใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานในใต้ท้องรถ สนิมขึ้นปกตินะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดแปด สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ แปดร้อย บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะ มีนามาดิลูก เอามาดิ เรามาดิจ้ามาดิ